วันแรกเข้ามาเป็นนายก น้ำตาตกเพราะตื้นตันร้องไห้ ตั้งมุ่งมั่นจะรักษาแผ่นดิน1ตารางเซนเดียวก็ไม่เสีย พอก่อนได้เป็นนายกก็ให้คำสัญญาว่าจะยกเลิก MOU 43 44 ทันที แต่พอเป็นได้นี่เดือนหนึ่งถึงหรือยัง สิ่งต่างๆที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ คนไทยแม่งก็ควายอยู่ดี คนไทยแม่งก็ถูกหลอกอยู่ดี ไปลงปฏิญญาสัญญากับเขมร MOU 43 ก็ไม่ยกเลิก 44 ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า เขมรก็ยังจับคนไทยอยู่ ทุกอย่างยังไม่มีอะไร แต่ไปลงปฏิญญาสันติภาพกันเรียบร้อย เพื่อเอาใจไอ้ทรัมป์เอาใจคนนอกบ้านไปหมด แต่สิ่งเดียวที่มึงไม่เอาใจ คือมึงไม่เอาใจประชาชน ไม่ถามประชาชนสักคำหนึ่ง แล้วเซ็นสัญญาก่อนให้เขมรทำตามทีหลังอ่ะทีนี้มาดู 30-40 ปีนี่เขมรแม่งไม่ทำหาทำเหี้ยอะไรเลย แต่รัฐบาลไทยใจดี เซ็นให้อีกแล้วครับ เซ็นให้อีกแล้ว แล้วเดี๋ยวเขมรจะทำตาม และจะจัดการเพื่อความมั่นคงไม่อยากเป็นศัตรูกับเพื่อนบ้าน อยากจะรักษาสันติภาพ แล้วคนไทยที่บาดเจ็บสูญเสียตายหาล้มตายนี่คือขยะเหรอคะ อันนี้เดนมนุษย์เดนคนเหรอคะ คนไทยมันไม่มีความหมายเท่ากับคนเขมรเหรอคะ คุณอนุทินคุณก็กินข้าวในประเทศไทยนะคะ คุณเองก็ได้เงินภาษีนะคะ ที่มันเป็นเลือดเนื้อของคนไทยน่ะ ที่มันอยู่ในสายเลือดคุณที่คุณกินเข้าไปทุกวันน่ะ สิ่งที่คนคุณทำคุณไปเซ็นน่ะ คุณต้องการเลียไอ้ทรัมป์คุณต้องการเอาใจไอ้ทรัมป์คุณต้องการเอาใจมาเลย คุณต้องการเอาใจคนทั้งโลก คุณต้องการให้เห็นว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษ แต่สิ่งเดียวที่คุณไม่เห็นเลย คือความบอบช้ำความเจ็บช้ำน้ำใจ และที่สำคัญที่สุดกูคนไทยกูไม่รู้สึกว่ากูได้เปรียบเขมรเลยสักเรื่องนึงแต่กูรู้มองเห็นอย่างเดียวว่า นักการเมืองกำลังปกป้องเขมรเพราะผลประโยชน์ของพวกคุณพวกมึงหรือเปล่า นี่คนไทยตะโกนถามนายกดังๆเลยนะ